ขเด้อ คันสิซื้อเลขแม่บ้าหกศูนย์รางวัลนี่แม่ว่าไอ้แม่มาจะใส่เพิ่นนะแม่ฝันแม่
อืม อืม
มันก็เห็นยายนะเพิ่นมาจะหาเห็ดเขายางไกลเฮียน เว้ยต้องซื้อเลขอยู่บ่มื้อนี้เลขออกมื้อนี้เร็วมื้อนี้บ่ยเขาว่าเออ ซื้อเอาได้เลยหกศูนย์ ว่าจะสิล่ะ โทรไปบอกร้านบางหิน โว้ยฝันแม่นเนาะไม่ใหญ่ <laughs> ฝันมันตาเบาแห่งเพิ่นมา
อืม เห็นป่ะครับน้องเม็ดเม็ด
โอ้แม่ตา
แม่เบิ่งเบิ่งทาง
เม็ดเก่าป่ะ
บ่ดีดอกเด้อแม่จำเจ้าแต่คนตาบ่ดีดอก
เก้าศูนย์เจ็ดป่ะมันนะ
อืม ยายมีกล้วยด่างได้มันขึ้นเพราะว่าสิบอกเจ้ามันขึ้นน้ำบ่ได้ซองมื้อนั้น เขาคือแม่นเลยยังวะ
กล้วยด่าง
อันนั้นเด้
มันนะผมเห็นผมเห็นหนึ่งเจ็ดเลย
ใช่
ฮะ
มันนะผมเห็นหนึ่งเจ็ด
จะเห็นอยู่บนนี้กล้วย
มึงกันใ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 บเตยต้นข้าวโอ้ใบต้นข้าวโพด
ข้าวโพดอืม
ตัวหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งสอง
นั่นมันมีกล้วยด่าง
หนึ่งเจ็ด
ยายว่าเอากล้วยด่างหดน้ำไปเอามันมีกล้วยด่างมาเดี๋ยว หลวงตาบอกไปเอาเห็ด แม่พิมพ์มาบอก ก็เลยซื้อเอาของไปให้แล้วนั่น
ช่วงช่วงนี้ผู้ใดก็มีแต่ไปเก็บเห็ด
อืม
เห็ดหลาย
ผมเห็นแต่สตอนะมันเป็นสตอทางไหนเนาะนี่
<laughs> เมื่อกี้มันเห็นถือสตอ
เขาต่อ เขาต่อกินนั่นนะ
<laughs> ค่ะ
เงี้ยไปบ้า นี่
อ๋อ
ยายนั่นยายเพิ่นถึกน้ำแม่หันเพิ่นมาสื่อเนี่ยเพิ่นมาบอกเพิ่นว่ามันเป็นหนึ่งมาอยู่ทางนี้ลูกมาอยู่ทางนี้จะสิเห็นชัด ย่างหันหานี่ล่ะ
โอ้หนึ่งหนึ่ง
อืมเขาว่ามันเป็นหนึ่งหนึ่ง
อุ๊ย
พี่อันนั้นพี่
พี่มาอยู่ทางพี่เห็นคัก
นี่นี่พี่
นั่นเด็มันเป็นหนึ่งหนึ่ง เพิ่นว่าเขาว่าหนึ่งหนึ่งได้เว้ยเพิ่น
อืม
เด้อแม่กำลังแพร่พันธุ์กล้วยด่างเด้ออยากให้มาเบิ่งเด้อ
อุ้ย หนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งเจ็ด
ใช่ล่ะจะเห็นบ่บัด
เลขเจ็ดค่ะแม่
ขีดมันยาวบ่
ขีดยาว
จักแล้วเขาว่ามันเป็นหนึ่งบ่
อืม
บ่เห็นหงเด้ แต่เบิ่งคักว่าเขาก็ได้มันมีเหล็กแต่ว่าเขาเบิ่งเอาเขาเบิ่งจังซั่นล่ะ
เอ็นอันนี้หมายถึงว่าคนมาเบิ่งแล้วเขาถ่วงแม่นบ่แม่
อืมเขาว่าเขาได้หนึ่งหนึ่งเขาว่า เพิ่นถึงแม่ว่าหันบางฝันล่ะ แม่เห็นสองหมื่นข้อยก็ไปนอนฝันเพิ่นเลขสิออกพอดี
อืม
ข้อยก็ฝันว่าเพิ่นบอกว่าเลขหกศูนย์ โอ้เพิ่นบอกว่าหก ผู้เฒ่าสามแม่น่ะ
ครับ
สามคนว่าฝันน่ะคุยกัน ห่วยเลขหกตัวเดียวใส่ไปใส่กับหยังแม่บาความฝันเนาะ เอาศูนย์ใส่แล้ว แม่ก็ว่า แม่ก็เลยบอกสื่อบอกลูกนี่ละสื่อนำสื่อเอาเลขไปเด้อ คันสิซื้อเลขแม่บ้าหกศูนย์รางวัลนี่แม่ว่าไอ้แม่มาจะใส่เพิ่นนะแม่ฝันแม่
อืม อืม
มันก็เห็นยายนะเพิ่นมาจะหาเห็ดเขายางไกลเฮียน เว้ยต้องซื้อเลขอยู่บ่มื้อนี้เลขออกมื้อนี้เร็วมื้อนี้บ่ยเขาว่าเออ ซื้อเอาได้เลยหกศูนย์ ว่าจะสิล่ะ โทรไปบอกร้านบางหิน โอ้ยฝันแม่นเนาะไม่ใหญ่ <laughs> ฝันเป็นตาเบาแห่งเพิ่นมา
อืม
เฮ้ยก็ฝันจังซั่นก็ว่าจังซั่นนี่แม่พ่อกล้วยด่างเด้อเจ้าคอยมาเบิ่ง
นี่กล้วยด่าง
อ๋อเอาหลายต้นเลย
อืม อืมแม่เอาเงามันมาปลูกนำ
นี่ทั้งนี้
เออมันจะออกนอให้เบิ่ง
เก้าศูนย์เจ็ด
อืม
แน่นอน
คันเบิ่งเป็นคนกับหูเลข
เก้าศูนย์เจ็ดเนาะ
เออ
ใช่
แมนแมนแมน
นะครับออก เห็นป่ะครับน้องเมเม
โอ้แม่ตา
แม่เบิ่งเบิ่งทาง
เมเก่าป่ะ
บดีดอกเด้อแม่แต่มันเจ้าแต่คอยตาบดีดอก
เก้าศูนย์เจ็ดป่ะมันนะ
อืม
สี่ป่ะ มันเป็นเลขสี่เดี๋ยวป่ะ เก้าศูนย์เจ็ดหรือสี่ศูนย์เจ็ดนะ แม่เห็นป่ะครับ
อืมแม่บ่เห็นหูดอก
อ๋อแสดงว่าเห็นเห็นเห็นหมองเดียว
อืมแม่เห็นหมองเดียวแม่ยังหันหาอยู่ แต่ว่าแม่แม่เบิ่งคักๆอยู่บางนี่แม่ว่าบางทีมันก็เป็นศูนย์บ่หรือว่าจังไดจังเบิ่งบ่
อืมมันมันสิติดศูนย์อีกบ้างวันนี้
อุ้ย
จะเบิ่งคักๆเบิ่ง
เลขหยังนี่
อืม เบิ่งคักๆเด้อแต่แม่คิดว่าได้แม่ยังหันไปหันมาผู้เดียวอยู่อ้อมเพิ่น <laughs> พ่อใหญ่แล้วเอาดอกไม้มาไหว้เพิ่น เด็กออกแล้ว
เราได้ซื้อนำบ่
บ่ซื้อแท้พ่อใหญ่สิซื้อเลขก็พ่อใหญ่ก็บ่ซื้อที่จังว่าบ่ได้
เราเราบ่ซื้อ
พ่อใหญ่ด่าข่อยอยู่เจ้าคือบ่ซื้อล่ะเอ้าก็บ่ได้ซื้อเลขก็บ่มักเนาะก็ฝันก็บอกหมู่ซื้อ มันออกมาเว้ยเขาว่าแล้วได้จักบาทเขาว่าได้ยังไงบ่ซื้อ <laughs> เขาก็ทวงเบิดแหละ บ่คงนี่เขาก็ทวง
อืม
ที่เฮ็ดอีหยังแนวนี่เขาว่า
ครับ
จักแล้วมันเป็นจังซั่น
<laughs>
อืมบ้านนี่เขาทวง
เลยในจอมปลวก
บ้านนี้ดอกไม้ก็พอดอกไม้บ้านจักอีหยังแตกสายแตกสาย
แสดงว่างวดนี้แม่แม่กับมันใจ นำนำบ้านเลขที่
แม่ขึ้นบ้านเลขที่กับ
เพราะยังมันมาหลายรอบอยู่เนาะ
กับ เพราะว่าเพิ่นฝันเพิ่นโทรมาหาแม่เลย เพิ่นว่าแม่แม่เขาไม่เฮียนเขาฝันว่าเขาไม่เฮียนก็เบื่อ ไปเฮียนไอ้ปุ้ยไปไปไปกินข้าวนำแม่แม่เพิ่นว่าแม่มีแนวกินเพิ่นว่าเขาก็มามาเห็นแม่อมเมียเต็ม เต็มหม้อเพิ่นว่ากินที่แม่เพิ่นว่าเต็มเลยได้แม่แม่ได้เนี่ยหลายแห้งเพิ่นว่า เขาบ่ฝันได้ล่ะลูกว่าเด็กบ้านเลขที่บ่แม่ว่า
แต่แต่แม่ใส่เสื้อตัวนี้นี่คือเสื้อหมานได้นี่แม่
อืม มื้อนั้นมื้อนั้นที่ถามอยู่หันกันเลยกับเขาก็มาเขา
เลขเข้าได้ที่แม่ใส่เสื้อตัวนี้
โมโหแล้ว
นี่หนูจำได้เสื้อสีเหลืองตัวนี้
แต่แม่คิดว่าสิเป็นบัดเลขที่แต่เท่านึงมาขายมาสุก เขาแนมแม่จังได เขาถาม คนห้องเฮียนว่าเฮียนงามแต่ใหญ่เพิ่นว่า
อืม
บ้านแม่ว่าโอ้ยงามอยู่ไสดอกเว้ยหาบอกหย่องคนหลายแม่ว่า ห้วยอีหลีได้ใหญ่เพิ่นว่าอายุจักปีเพิ่นว่า ข้อยก็ว่าหกสิบสาม
นี่ฝันบ่
บ่คุยกันมื้อนี้คนมาขายจอบขายมีด
บ่เขามาทวง
อ๋อไอ้คนคนคนนี้มาขายมีนะอายุหกสิบสาม
แม
ข่อย่เขาถามข่อยว่าอายุเท่าใด
อืม
แม่ว่าหกสิบสาม
อืม
แต่เพิ่นนั้น หกสิบเอ็ดไปกินเพิ่นผู้เฒ่าแล้วเพิ่นว่า นี่เฮ็ดงามเนาะยายเพิ่นว่าโอ้ยงามจังไดแม่ว่า เฮ็ดไปจังซั่นล่ะแม่ว่าเฮ็ดไว้ลุงให้เต่าอยู่โอ้ยอย่ามาเว้าหลายเจ้าบ่อึดดอกเพิ่นว่ามันคำเขาว่านะเขาว่าเองเขาได้
โอ้เพิ่นแนมเบิ่งแม่แล้วเพิ่นก็ท้วงเลย
อืม อืมเพิ่นทวงโอ้ยยายมีบ่สุอย่างเพิ่นก็แนมเขาสวนเขาสวน
อืม
โอ้ยส้มพรปากเด้อแม่ก็คิดน้ำใจแม่นะเขาทวงเองเขา คนสอบทวงจังซั่นได้
ว่าก็ว่ามีแต่คนมาถ่วงเนาะแม่เนาะ
เออมันแปลกๆได้ปีนี้
จ้ะ
บ้านเนี่ย คนน้ำบ้านเฮียนฝรั่งที่ทางเขามาเพิ่นถามซื้อดอกไม้แม่บัด อันดอกไม้ต้นก้นยิ้มแม่ว่าดอกไม้เขาเอิ้นซื้อจังไดนี่มาว่า สีขาวเขาเอิ้นก้นยิ้มเพิ่นถามซื้อแม่ว่าบ่ขายเพราะท่านได้ลูกเพิ่นแพ้อยู่ปลูกรถแล้วมันบ่แพ้แม่ว่า
อืม
เพิ่นถามซื้อ
โอ้ยแต่เขาบอกว่าผู้ใดปลูกต้นกวนอิมอยู่เฮือนได้มีโชคมีลาภได้แม่
นั่นติเพิ่นขอซื้อแม่ได้นะแต่ว่าแม่บ่ขาย
ต้องถามมันออกลูกก่อนเนาะ
เออให้มันแพ้ก่อนแม่เลยว่ากับเพิ่น
อืมแพเฮาก็จั่งค่อยให้เอาอืม
ขาย เจ้าขายจักบาทนี่เพิ่นว่าจะซื้อมาแต่ไส เพิ่นว่ามาสั่นได้บาท จะไปเบิ่งที่บัดแม่จะขึ้นกว่าเก่าได้อันดอกไม้ก็แตกซะแตกใส่ออกนอกนี่
อืม เห็นแม่เห็นหลังคา <laughs> จ้ะ
อืมมองให้เพิ่นที่ละมันหอนมาหั่น
ของผมเอาไปกำลังกำลัง
กำลังงาม
มันกำลังกำลังอยู่โตกำลังบ้านอะ
อืม เขาว่าจังซั่นแต่เขาว่าหยัง ก็แนมหัวแนมสวนมันน้อยทุเรียนก็มีหยังก็มีว่าโอ้ยใหญ่นี่มันคนธรรมดาเด้เพิ่นน่ะ
อืม
อุ้ย ไอ้หมดเพิ่นถามซื้อต้นกุดิมแม่ ต้นกุดิมดอกไม้น่ะสีขาวน่ะแม่บ่ขายดอกแม่ว่า เอาไปมันแพก่อนมันได้ลูกเพิ่นอยู่แม่ว่า